สวัสดีครับคือรายการเสือใหญ่ทีนิวนะครับ อันนี้ไก่อีอ้อเข้ามาทักให้ตื่นก่อน <laughs> พอดีผมเพิ่งตื่น <laughs> เทปนี้เป็นเทปประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ในช่วงของเที่ยงวันนะครับ ขอเริ่มข่าวแรกด้วย iPhone ก่อนเลยละกันนะครับ ที่บอกว่าจะมีรุ่นใหม่ขนาดหน้าจอ สามจุดเก้าห้า นิ้วนะครับ เพิ่มความละเอียดเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าคูณหกร้อยสี่สิบ พิกเซล ก็คือด้านกว้างอ่ะเท่าเดิม แต่ว่าตัวจอเนี่ยจะสูงขึ้นนะครับ จากไอคอนเนี่ยที่เป็นสี่แถวก็จะเพิ่มเป็นห้าแถว ตามมาด้วยข่าว อี เอ็ม ซี นะครับ ซื้อเอ่อ Sync SYNCPLICITY นะครับ บริการซิงค์ไฟล์แบบเดียวกับ Dropbox นะครับ สงครามสงครามซิงค์ไฟล์นะครับ เป็นสงครามที่ระอุมากในช่วงนี้ทั้ง Google Microsoft และผู้แข่งขันรายใหม่นะครับ การจับจอง เอ่อที่จะแข่งขันกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าพวกเราจะเลือกใช้อันไหนดี <laughs> เพราะมันเยอะมากเลย แต่ขอถูกและดีมีอยู่ใช้นานๆ ไม่อืดไม่ล่มก็โอเคแล้วล่ะ แล้วก็มีคลิปของเว็บ ซี เน็ต ที วี นะครับ ซึ่งซึ่งช่วงนี้เขาบอกโอ้ขยันมาก มี พรีวิว TOSHIBA SATELLITE แอล เจ็ดสองสอง นะ เอ้ย แอล เจ็ดห้าห้า มีลำโพงจาก Sony SS-B หนึ่งพัน HANDS-ON นะครับ มี พรีวิว เอ่อ ASUS ZenBook นะครับ โน้ตบุ๊กที่มีขนาดบางนะครับ จาก เอ่อ ASUS แล้วก็อันนี้ Pantech นะครับ มือถือเหมือน บี บี แล้วก็เรื่องของตัวที่เซ็นเซอร์นะครับ ว่ามันจะได้ดีไหมเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ Sony Soundbar นะครับ โอเค แล้วก็ LG Optimus ทรี ดี Max นะครับ ลองทดสอบเรื่องของภาพสามมิติ มีกล้อง Sony Cyber-shot เอช เอ็กซ์ สามสิบ วี แล้วก็ตามมาเอามากลับมาข่าวไทยกันก่อนดีกว่า เอ๊ะความจริงมันก็ข่าวนอกนี่เนอะ เอช ที ซี อัปเดตปล่อย Ice Cream Sandwich เผยรุ่นใดบ้างที่ไม่ได้อัปเกรดแน่นอนนะครับ ก็จะมีเอ่อวันนี้บริษัทได้เผยจะปล่อยอัปเดตนะครับ ซึ่งรุ่นต่างๆในประเทศไทยมีดังนี้ Sensation เอาอะไรก่อนนะ อันนี้คือรุ่นที่มีแน่นอนนะครับ รุ่นที่มีคือ Sensation Sensation เอ็กซ์ อี นะครับ แล้วก็ Sensation เอ็กซ์ แอล มีนะ ก็จะอัปเกรดในช่วงมีนาคมมิถุนายน มี Desert S Evo ที ดี Incredible S นะครับ แล้วก็ Lime นะครับ มิถุนายนกรกฎาคม แล้วก็ Desert เอช ดี นะครับ ช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคม ที ซี กล่าวว่าเมื่อเริ่มปล่อยชุดอัปเกรดไปแล้ว ผู้ให้บริการทุกเครือข่ายทุกประเทศจะได้รับการอัปเกรดภายใน สี่สิบห้า วัน แต่ผู้ใช้อาจจะได้รับการอัปเกรดช้ากว่ากำหนดเนื่องจากจะมีการทดสอบจากผู้ให้บริการเครือข่ายอีกทีนึงนะครับ ในประกาศฉบับดังกล่าวที่ซีได้แจ้งอุปกรณ์ที่มีหน่วยความจำรอมน้อยกว่า ห้าร้อยสิบสอง เมกจะไม่ได้รับการอัปเกรดอย่างแน่นอน ต ก็ได้แก่ เอช ที ซี Chacha Salsa Wi-Fi S นะครับ Explorer แล้วก็รุ่นจากนี้ก็จะมี Fire Evo View สี่ จี นะครับ แล้วก็ Jetstream ซึ่งจะไม่ได้อัปเกรดนะครับ แต่บอกว่า Chacha Salsa Wi-Fi S Explorer ยังพอไม่ไม่น่าจะได้อัปเกรด สี่จุดศูนย์ แต่ Fire นี่ขอแสดงความเสียใจในโอกาสที่ที่นี้ด้วยทั้งที่ Fire มีแรมถึงห้าหนึ่งสองแล้วแล้วเชียว แต่ล่าสุดก็ได้อัปเกรดเป็น Honeycomb สองจุดสอง ได้นะครับ ก็ยังดีอยู่ ตามมาด้วยข่าวเรื่องของ Microsoft นะครับ ยาวมากเป็นบทความที่เขาเขียนมาแบบ ผมไม่กล้าอ่านเลยอ่ะ Microsoft นำเสนอเครื่องมือจัดการ Grey Mail นะครับ บน Hotmail เอ่อพร้อมสาธิตวิธีการเรียกเก็บภายใน หกสิบ วินาทีนะครับ เป็นวิธีการจัดการอีเมลล้น inbox นะครับ ก็เป็นมีเป็นหมื่นเมลเลย Grey Mail ก็คือเมลสีเทานะครับเมลที่อาจจะว่าลังเลอยู่เอ๊ะจะอยู่โซนไหน นอกจาก Grey Mail แล้ว Microsoft ถึง Hotmail นะครับว่าจะมาจุดไหนคุณแบร์รี่อุยเจ้าของกลุ่มผลิตภัณฑ์ Hotmail แล้ว Windows Live ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกได้เปรียบเมื่อปี สองพันหก ในสี่ข้อหลักก็คือความจุมีภาพและรองรับบนมือถือและสแปมนะครับช่วงนี้ Hotmail ใช้บนมือถือได้ดีมากนะดีกว่า Gmail อีกในความรู้สึกผมนะ Gmail ไม่เห็นเด้งเตือนอะไรเลยอ่ะรู้สึกชักหนีอยากจะหนีไป Hotmail แล้วสิ ตามมาด้วยข่าวทิมคุกนะครับเขาเงียบหายเป็นมีข่าวลือมาอีกแล้ว พยายามดึงวูดไซด์นะครับเข้าร่วมงานแต่ไม่สำเร็จนะครับวูดไซด์ก็คือตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Motorola ที่อยู่ปัจจุบันนั่นเองนะครับก็ต่อไปต่อมาเป็นเรื่องของทีวีนะครับ Sharp หกสิบ นิ้วสามเอ่อ ที ที วีนะครับ เป็นการรีวิวของเว็บซีเน็ตแล้วก็ตามมาด้วยข่าว Facebook เริ่มทดสอบหน้าไทม์ไลน์แบบใหม่แน่นกว่าเดิมตัด thumbnail ทิ้งนะครับ ก็ดูโล่งๆแบบนี้ครับ ดูสะอาดตาดีดูเรียบง่ายแล้วข่าวเรื่องของ เอ เอส เปิดจอง Galaxy เอส สาม แล้ววันนี้นะครับราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแน่นอนมีของแถม สองหมื่นสามพัน บาทนะครับรับสินค้าวันที่สองมิถุนายนแต่ตอนนี้เฉพาะสีขาวเท่านั้นสีเงินยังไม่มีนะครับผมว่าดีแล้วล่ะสีเงินมันไม่สวย Sharp เตรียมเปิดตัว Android รุ่นใหม่นะครับแรงระดับคอคอเลยทีเดียวโดยชื่อว่า Sharp Aquos ไอ เอส หนึ่ง เอช หรือเปล่า เป็น Android สองจุดสาม Gingerbread หน้าจอ เก้าหกศูนย์คูณห้าสี่ศูนย์ กว้าง สามจุดเจ็ด นิ้วนะครับมีความละเอียดกล้อง แปด ล้านโดยความจำ หนึ่งจุดสอง กิกเหรอแบบวิดีโอแบบภาพสามมิติรองรับ จี พี เอส นะครับ แล้วก็มี Bluetooth Wi-Fi ที วี Tuner ด้วย แต่ว่ามีเฉพาะประเทศญี่ปุ่นจะมาบอกทำไมเนี่ย เรื่องของโปรโมชั่นก็จะมีของ True Move H อีกต่างหากนะครับ เปิด Galaxy สาม แล้ววันนี้แถม Micro เอส ดี สิบหก กิกผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบแปด เดือนแล้วของรับวันที่สองมิถุนายนเช่นกันเห็นเขาประกาศเจ็ดมิถุนายนไง รับเพิ่มฟรีกันรอยบลูทูธชาร์เจอร์ Micro เอส ดี หก กิกมูลค่า สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบแปด เดือนรับเครดิตเงินเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เปิดจอง ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสิบห้า นะครับรับของวันที่สองมิถุนายนที่ True Move Square สยามซอยสองนะครับ โอ้จริงจริงอะไรจริงตัวทูเผยชมคอลเลคชันใหม่ครับ Constellation นะครับ Candy สีสันสดใส จะมีใครจะคิดได้อยู่นี่แต่อยากจะรู้สเปคเครื่องจริงเลย ความจำสองกิกถ่ายวิดีโอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ พี ได้นะครับ แล้วก็มีสามสี Candy Raspberry Candy Mint เอ่อ Mint Green นะครับ แล้ว Candy Tangerine นะครับ มีไหนในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีประเทศน้ำมันนะครับ แล้วก็จีน ยุโรป ฮ่องกง อินเดีย มาเก๊า รัสเซีย สิงคโปร์ สวิตเซอร์แลนด์ ยู เค และเวียดนาม ประเทศไทยอย่ามาเลย แต่เปิดเครื่องกัน ตามมาด้วยข่าวบาร์เตอร์ประกาศภารกิจพิชิต สองพัน ล้านนะครับในปี ห้าห้า โดยได้ลงทุนอย่างหนัก เขาบอกว่าไม่ได้ใจ dealer ก็ให้มันรู้กันไป ตามมาด้วย เอส ซี อี Asia นะครับ จัดงานแข่งขัน PlayStation Game and App Challenge สองพันสิบสอง in Asia Sony ได้ประกาศแข่งขัน PlayStation Game and App Challenge สองพันสิบสอง in Asia นะครับ เพื่อค้นหาเกมหรือแอปแฟนเกมหรือนักพัฒนาแพลตฟอร์ม PlayStation โดยการแข่งขันนี้จะเป็นสองกลุ่มก็ได้แก่ F แอปใน พี เอส Vita แล้วก็แอปสำหรับ PlayStation ศูนย์นะครับ ซึ่งกลุ่ม พี เอส วี นะจะมีรางวัลถึง ห้าพัน เหรียญสหรัฐอเมริกา สองรางวัล แล้วก็รางวัลพิเศษ ห้าร้อย เหรียญสหรัฐอเมริกา ห้ารางวัล กลุ่ม พี เอส เอส ก็จะมีเงินรางวัลให้ หนึ่งพัน เหรียญสหรัฐอเมริกา สองรางวัลนะครับ พี เอส เอส นี่คืออะไร PlayStation เหรอ หรือว่า พี สาม นอกจากเงินรางวัลแล้วมีผู้มีสิทธิ์ออกเกมหรือแอป S เอ่อ เอส ซี อี Asia ได้รับการสนับสนุนการพัฒนาเกมหรือแอปด้วย โอ้ ดีเหมือนกันนะ แต่ข่าวที่มานี่จาก PlayStation เอ่อ Asia เลยนะเนี่ย ของประเทศไทยแลนด์ ข่าวต่อมายาวเหยียดจริงๆ แต่ขออ่านสั้นๆว่า Sony เตรียมปล่อยแอป Music Unlimited นะครับ บน iPhone และ iPod Touch ทั่วโลกวันที่ศุกร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ อีกสองวัน เกี่ยวกับ Music Unlimited นะครับ เขาบอกว่า Music Unlimited เป็นบริการเพลงดิจิตอลบนคลาวด์นะครับ ซึ่งมีเพลงทั่วโลกที่ถูกลิขสิทธิ์กว่า สิบห้า ล้านเพลง แล้วก็บริษัทผู้เผยแพร่ในรายใหญ่ทั่วโลกบริการ Music Unlimited เปิดตัวตั้งแต่ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับปัจจุบันบริการใน สิบหก ประเทศ แล้วก็ได้ใช้อุปกรณ์เชื่อมต่อทั้ง Sony แล้วก็ไม่ใช่ Sony ด้วย สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ sony entertainment network dot com slash music ขีดกลาง unlimited เติม ed ด้วยนะครับ โอ้ ยาวจริงอะไรจริง ทำเว็บสั้นๆหน่อยได้ไหม ถ้าอยากเข้าเว็บสั้นๆก็ไปที่ facebook dot com slash sony entertainment หรือ twitter dot com slash sony อะไรอะ Etnet อะไรอะ E N T N E T โอเค ส่วนเครื่องที่จะลงได้นะครับ มี iPhone สาม จี เอส iPhone สี่ iPhone สี่ เอส iPod Touch Gen สาม และ Gen สี่ ที่ใช้ iOS เวอร์ชัน สี่จุดสาม ขึ้นไปจำนวนเพลงแคตตาล็อกอาจจะแตกต่างในแต่ละประเทศ แล้วก็บางประเทศจะมีเพลงน้อยกว่า สามารถใช้งาน Personal Library ได้เมื่อเพลงดังกล่าวปรากฏอยู่ในแคตตาล็อกนะครับ แล้วก็ไม่รองรับแพลตฟอร์มเอ่อไม่รองรับเพลงที่มีระบบป้องกันการคัดลอกนะครับ ค่าธรรมเนียมพื้นฐานอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือ สามจุดเก้าเก้า ปอนด์อังกฤษ หรือ สามจุดเก้าเก้า ยูโร สี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ สามจุดเก้าเก้า ดอลลาร์แคนาดา ห้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สวิตเซอร์แลนด์ สี่จุดเก้า โปอนด์เดนมาร์ก โอ้ เงินเยอะอะแต่ว่าช่างมันเถอะครับไว้ก่อนดีกว่า เอาเป็นว่าอเมริการาคาเพลงถูกสุด ตามมาด้วย LINE Camera ชัวร์เลย โอ้แต่ทำไมยากเช่นนี้ LINE Camera สำหรับ Android เวอร์ชัน สองจุด สองจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ เพิ่มอีกสามฟีเจอร์ดาวน์โหลดฟรีแล้ววันนี้นะครับ แต่ว่าทำไมมันเยอะอะไรอย่างนี้ เอาข่าวเก่ามาโปะข่าวใหม่ใช่นี่ ก็รายละเอียดเวอร์ชัน สองจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ มีเรื่องสามฟีเจอร์ใหม่นะครับ มี Improvement to Feature นะครับ มี Fix Bug มันคืออะไรเนี่ยเอาง่ายๆคือแก้บั๊กแล้วดาวน์โหลดได้ใน iPhone และ Android วันนี้นะครับ ของที่ข่าวหมดนะ จัดเต็มนะครับ Mass Effect นะครับ Infiltrator นะครับยิงกันกระจาย ค่าย อี เอ นะครับไหนเคยเล่น พี ซี เคยเกมอย่างดีนะครับ นี่เขาบอกว่าเกมตูมตามกันได้เลย ผมเคยเกมมันอยู่ Android นั่นไงเขาบอกเกมนี้ตรงใน Google Play นะครับ ราคาเพียง สองร้อยเก้า บาท ผมว่าคงไม่แพงเกินไป เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้มันมีมาตั้งนานแล้วไม่ใช่ สงสัยข่าวเพิ่งเห็นเลยเอามารีวิว มีหัวเว่ยแล้วมีหัวใหญ่นะครับ หัวหัวหรือเปล่า แท็บเล็ต Android เจ็ดนิ้วราคาประหยัดนะครับ แอปพลิเคชัน สี่จุดศูนย์ จอ เจ็ด นิ้ว เป็นแบบ Capacitive Touch นะครับ เออ Multi Touch ความละเอียด หนึ่งร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ซี พี ยู เป็น Single Core อยู่เลยอ่ะ เอ แปด ความเร็ว หนึ่งกิกและ ห้าหนึ่งสอง นะครับ Micro เอส ดี สูงสุดได้ สามสิบกิก เชื่อมต่อพอร์ต ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ Micro เอส ดี card นะครับ ราคาอยู่ที่ สิบห้า เหรียญเท่านั้น หรือประมาณ สองพันเก้า บาท ผู้สู้แท็บเล็ตเด็กปหนึ่งได้เลยนี่ผลิตในจำหน่ายในประเทศจีน ตามมาข่าวเทโกนะครับ เปิดตัวมือถือสองซิมเอาใจสี่เอ่อเก้ารุ่นนะครับ เอาผู้ใช้มือถือทุกสไตล์ทั้งเล่นเกมเล่นเน็ต ฟังเพลงดูทีวี คาดว่าราคาคงเกิน สองพัน นะ มีราคาไหม หน้าจอ หนึ่งจุดแปด นิ้ว รองรับ micro เอส ดี Bluetooth สองจุดศูนย์ หน้าจอ สองแปดคูณหกสิบ นะครับ สามารถ เอส เอ็ม เอส เอ็ม เอ็ม เอส มีแบตให้ หกร้อย มิลลิแอมป์ หน้าตอนสี่ชั่วโมง เอ้ยแต่แบบนี้ไปซื้อโนเกียดีกว่าไหม ก็มีรุ่นที่มีเอ่อ วี หกศูนย์แปด นะครับ สองซิม จอกว้าง สองจุดสี่ นิ้วนะครับ กล้อง ศูนย์จุดสาม แบต พัน มิลลิแอมป์ ก็ออกมาหลายรุ่นหลายแบบหลายสไตล์นะครับ ดูก็โอเค อันนี้ก็เนียนๆเหมือนกับโนเกีย อันก็เนียนๆเหมือนกับ iPhone อันนี้แบบพับด้วย ก็ดูเก๋ดีนะครับ แต่ใช้ไม่มีราคาบอกอยากรู้ราคามาก อ๋อมือถืออินเดีย ต่อมาข่าว Facebook Google Plus พื้นที่ใหม่ของศิลปินเกาหลีต่อเนื่องจาก YouTube นะครับหลังจากที่ K-pop ได้ไปตะลุยใน YouTube มาแล้วนี้ก็เริ่มตะลุยใน Google Plus ต่อนะครับ แต่เมื่อข่าว Sony พร้อมจำหน่าย Sony Xperia U ในไทยวันที่ หก พฤษภาคมนี้ ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนแซปครับซื้อบริษัทอาลีบานะครับมูลค่า สี่จุดสาม พันล้านดอลลาร์ตลาดจะซื้อผ่านกลุ่มเมฆนะครับ คือบริษัทเนี่ย โดยการซื้อกิจการรอบนี้แซปจ่ายเงินหุ้นกว่า สี่สิบห้า ดอลลาร์ส่งราคาหุ้นของอาลีบาอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่ารวมอยู่ สามพัน ล้านดอลลาร์ซึ่งปัจจุบันอาลีบามีรายได้ปีละ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์มีกำไรถึง สามสิบสาม ล้านดอลลาร์ครับมีพนักงาน สองพันหกร้อย คนนะครับ แล้วก็ข่าวหลุด iPhone นะครับ เขาบอกจอใหญ่ สี่จุดหนึ่ง นิ้ว แล้วก็กล้อง iPhone ห้า ทั้งหน้าและหลังนะครับ มีชิ้นส่วนของ iPod Touch รุ่นใหม่ขนาด สี่จุดหนึ่ง นิ้ว และกล้อง iPhone ห้า ทั้งหน้าและหลัง พบหลักฐานชิ้นส่วน iPod Touch รุ่นใหม่นะที่แหล่งข่าวอ้างว่าส่วนหน้าจอจะมีขนาดเท่ากับหน้าจอ iPhone รุ่นใหม่จะมีขนาดกว้างเท่าเดิมนะครับแต่ความสูงแล้วก็สูงกว่าเดิมขึ้นและทำให้หน้าจอมีขนาด สี่จุดหนึ่ง นิ้ว หากมองย้อนกลับไปเสียว่า Apple มักจะทำออกแบบหน้าจอของ iPhone และ iPod Touch ให้มีขนาดเท่ากันอยู่เสมอดังนั้นภาพหลุดที่เกล่าว ในครั้งนี้ก็เป็นไปได้ว่าส่วนของหน้าจอ iPhone รุ่นใหม่เช่นกันอย่างไรก็ตามชิ้นส่วนดังกล่าวยังเป็นเอ่อยังเป็น ข่าวลืออยู่นะครับเพราะว่า บางทีก็บอก สี่จุดเก้าห้า บางทีก็บอก สี่ นิ้วบางทีก็บอก สี่จุดหนึ่ง นิ้วเราจะเอาอย่างแน่อยู่รอจริงออกกว่านะครับ Google เข้าคอม Motorola Mobile อย่างเต็มตัวแล้วพร้อมตั้ง ซี อี โอ ใหม่ที่เคยอ่านข่าวเมื่อวานนี้นะครับคือ Dennis Woodside นะครับตรงนี้นี่เอง ตามมาด้วย BlackBerry เปิดตัวตัวใหม่นะครับมี Curve เก้าสามศูนย์ เก้าสองศูนย์ แล้วก็ บี บี ไอ โอ เอ่อ Curve ทั้งสองตัวนี้เป็น บี บี เวอร์ชัน โอ เอส เจ็ดจุดหนึ่ง ปุ่มลัด บี บี เอ็ม นะครับ ไปประกาศในราคาแบบย่อมเยาแต่ไม่บอกราคา แบต หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ BlackBerry โอ เอส เจ็ดจุดหนึ่ง หน้าจอ สองจุดสี่สี่ ความละเอียด สามสองศูนย์ สองสี่ศูนย์ นะครับ แน่ใจจอสกรีนได้เปล่าคิดไม่ได้นะ ตามด้วย Galaxy Note สิบจุดหนึ่ง นะครับ ปรับปรุงมีช่องใส่ S Pen แล้ว แล้วก็มารองรับ Quad Core Quad Core เอ่อ เอ Exynos นะครับ อ๋อที่เขาอ่าน Exynos เออ ไม่ใจยังโทรศัพท์ได้หรือเปล่านะ บอกใส่ที่เงียบหายไปเพราะต้องการจะมาสู้กับ The New iPad นั่นเอง ผู้มีช่องเสียบปากกาแล้ว เนื่องจาก S Pen ที่แถมมากับ Galaxy Note สิบจุดหนึ่ง ถูกออกแบบให้สามารถเสียบเข้าไปในเครื่อง Galaxy Note สิบจุดหนึ่ง ได้ มันทำให้มีลักษณะแบน และออกแบบไม่กระชับมือเหมือนกับ Galaxy Note ห้าจุดสาม ดังนั้น Galaxy Note จึงออกอุปกรณ์เสริมอย่างปลอกปากกา S Pen เพื่อเอามาประกอบร่างกับ S Pen ให้กระชับมือยิ่งขึ้นนะครับ แหมแก้ไขสเปคเก่งจริงๆ ข่าวสุดท้ายวันนี้ Sony Xperia S นะครับ ได้รับการอัปเดตเป็น Ice Cream Sandwich ในปลายไตรมาสที่สองนี้นะครับ โอ้ แล้วก็กำลังตอนนี้ทดสอบ Ice Cream Sandwich เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์จุดสี่ กันอยู่นะครับพร้อม kernel สามจุดศูนย์จุดแปด กันแล้ว วันนี้ขอบคุณมากที่ตามชมกันนะครับ แล้วก็ติดตามเทปย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ ที วี ดอท ซี ที เค ดอท คอม นะครับ ใน สิบสอง ชั่วโมงถัดไปในรอบเที่ยงคืนคอยดูกันว่าวันนี้จะมีข่าวอะไรใหม่ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ